Hi, this is Lisa. I'm so honored to have won the EMA for Best K-pop this year. Your
น่ารักน่าชังเสียงเพราะมากๆเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำคลิปแสดงความยินดีกับลิซ่าที่ได้รับรางวัลของ MTV เป็นครั้งที่ 2 นะคะ ซึ่งครั้งแรกก็คือ VMA นะ MTV VMA นะคะ ซึ่งรับไปแล้ววันที่ เดือนสิงหาคมนะคะของที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ MTV EMA นะคะ ฝั่งยุโรปนะคะ และงานนี้น้องก็ไม่สามารถไปร่วมงานรับรางวัลได้ด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากติด World Tour ของ Blackpink นั่นเองนะคะ แต่น้องได้ส่งเป็นคลิปวิดีโอขอบคุณไปแทนนะคะ น่ารักมากๆนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่เราแปะไว้ที่ต้นคลิปนะคะ น่ารักมากๆ น้องขอบคุณ Blink และก็ลินลี่ แล้วก็แฟนคลับทั่วโลกนะคะ และงานประกาศรางวัลได้จัดขึ้นวันนี้นะคะ เป็นค่ำคืนวันที่ 13 พฤศจิกายน 2022 ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งจะตรงกับวัน ที่ 14 เช้าวันที่ 14 ของไทยนะคะ และตอนนี้ตัวลิซ่าและ member Blackpink ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่นิวยอร์กนะกำลังพักผ่อนแล้วก็เดินเที่ยวตามอัธยาศัยของน้องนะคะ น้องน่าจะหายป่วยแล้วแหละ เพราะน้องอยู่กับคุณแม่นะคะ มีกำลังใจกำลังกายนะ คุณแม่คงจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อัพรูป IG นะคะ กินไอติมนะ ปากรูปธงชาติไทยด้วยไอติมกะทิหรือเปล่า หรือไอติมทุเรียน นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เห็นแบบนี้แล้วยิ่งแบบภูมิใจนะคะ ว่าน้องไม่เคยลืมความเป็นไทยนะคะ น้องไม่เคยลืมตัวตนของตัวเองนะคะ ยิ่งเห็นแบบนี้ยิ่งรักเธอนะคะ และมีคนเจอน้องนะคะ โดยบังเอิญนะกำลังถ่ายแฟชั่นกับกระเป๋าน่าจะเป็นของ Celine คอลเลกชันใหม่นะคะ สวยมากนะ ลุคสวยเก๋นะคะ ผมยาวใส่หมวกแก๊ปกางเกงยีนเหมือนเดิมเลยนะ แต่น้องมาในลุคนี้ทีไรใจละลายนะคะจริงๆและเรื่องนี้ไม่อัปเดตไม่ได้นะคะ คือ Blackpink ทั้ง 3 อันดับในชาร์ต iTunes ของสหรัฐอเมริกานะคะ Shut Down อันดับ 1 นะคะ Lalisa ของ Lisa Solo นะคะ อันดับ 2 และ Pink Venom อันดับ 3 นะคะ Blackpink ทั้ง 3 อันดับนะคะ สุดยอดไปเลย โอ้โห ตบมือค่ะ น้องสามารถตบได้ทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพจริงๆนะคะ ปีนี้เป็นปีของน้องมากๆเลยนะ น้องเก่งนะคะ ไม่ว่าสาขาอาชีพไหนก็รักน้องนะคะ อย่างเช่นศิลปินชาวอังกฤษคนนี้นะคะ จัสติน แบทแมนนะ ได้โพสต์ใน IG ส่วนตัวของตัวเองนะคะ เป็นรูปหน้าของลิซ่านะคะ ซึ่งรังสรรค์มาจากฝีมือของเขาที่นำก้อนกรวดเล็กๆ ที่ริมแม่น้ำโขงนะคะ มาเรียงต่อกันจะเป็นรูปหน้าของน้องนะ โอ้โห สุดยอดนะคะ และนี่คือ Big Surprise นะคะ Blackpink X True นะคะ โอ้โห นะ เป็นดีลที่เราลำบากใจมากเลย เพราะเราไม่ได้ใช้ True นะคะ แล้วก็ไม่ชอบด้วยเนี่ย พูดกันตรงๆเลยนะ กับ True นะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่อง True กันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย